จำเริญสิริวิวัฒน์
ต่อ เบิกทรัพย์เอาเงินมาต่อเงิน
จึงได้โปรดเกล้าแต่งตั้ง
เอาบุญมาต่อบุญเอาทรัพย์มาต่อทรัพย์
ท้าวมหาไธ
เบิกบารมีนะคะ ต่อองค์พญานาคราชที่เรียกว่า
ซึ่งภายหลัง ได้รับโปรดเกล้า
พญาอนันตศรีน้อยพระเจ้าค่ะ
พระราชทานนามว่า
เชิญได้เลยค่ะ
พระเจริญราชเดช เป็นเจ้าเมืองคนแรก
ค่ะอนุโมทนาบุญค่ะกับคุณทรงพลค่ะจุนโพชัยค่ะ
กาลเวลา ล่วงคล้อยเลยผ่าน กว่า 158 ปี
มาจากอำเภอบัวใหญ่ค่ะจังหวัด นครราชสีมาเนาะค่ะเป็นจำนวนเงิน 100 บาทค่ะอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรค่ะ
บ้านเมือง และวิถีผู้คน ได้เปลี่ยนแปรผันเวลา
ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้วเนาะค่ะก็ขอให้ผลบุญผลกุศลนี้เนาะค่ะ
สิ่งที่บรรพชนคนรุ่นก่อนๆได้ฝากไว้
ให้คุณทรงพลจุนโพชัยเนาะค่ะประสบแต่ความสุขความเจริญพบพอแต่สิ่งที่เป็นมงคล
ยังไม่เคยเลือนหาย นั่นคือ พลังศรัทธา
มีความสุขกายสำบายใจสุขภาพแข็งแรงลาภยศสรรเสริญปรารถนาสิ่งใดก็ให้สัมฤทธิ์ผลเนาะค่ะให้ครอบครัวของท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะสา
มั่นในพระบวรพุทธศาสนา ทว่า ที่แน่ๆ ใจ หล่อหลอมรวมพี่น้องมหาสารคาม
ธุค่ะ
ให้สมานสมัคร
ค่ะ อนุโมทนาบุญค่ะกับคุณวิไลวรรณจันทองค่ะมาจากบ้านกุดลัง มาจากบ้านกุดลังตำบลกุดลังอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามค่ะเป็นจำนวนเงิน100 บาทค่ะก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ท่านมุ่งมา่ปรารถนาเนาะค่ะให้ครอบครัวของท่าน ประสบผลสำเร็จแล้วก็สำเร็จผลในทุกๆทางทุกด้านเนาะค่ะสาธุค่ะ ค่ะอนุโมทนาบุญกับคุณบิ๊กค่ะมาจากกรุงเทพมหานครเนาะค่ะมาจากไกลเลยค่ะมาจากกรุง